ไปเปิด ที เอส เองเลย นี่โหลดนานยังวะ อยากฆ่าคนแล้วเนี่ย กูเป็นผีนางพยาบาล ส่งตรงจาก Silent Hill เฮ้ย ขาแม่งลอยได้ด้วยว่ะ นี่มันผีแล้วแม่งไม่ใช่ปีศาจ ผีชัดๆ อ๋อ คลิกเมาส์ เมาส์สองคือ blink นะครับ โอเค นิ่งๆดีกว่า เจอแล้วผู้โชคดีคนแรก เฮ้ยหวัดดี ใครอะจ๋าปะวะ จ๋าปะวะ สับเข้าให้เลยเอา เซอร์จูดีกว่า <laughs> เซอร์จูโดนไปหนึ่งแผล เซอร์จู มันก้มหน้าวะ เซอร์จูอยู่นู่น อุ้ยใครอะเต็มเลย โอ้ยเป็นดงเป็นดงมึงมึง ใครเอ่ย กู warp มาหามึงแล้ว <laughs> เฮ้ย warp ได้ดีว่ะ warp แล้วแม่งมันเหนื่อยมันเหนื่อยมันเหนื่อย warp แล้วเหนื่อย ปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อน เซอร์จูโดนไปแผลหนึ่งแล้วบาดเจ็บ บาดเจ็บแน่นอน เพลงแม่งระทึกจริง กูเจอใครก็ไม่รู้ตรงนั้น ใครปั่นไฟเนาะใครเอ่ยเฮ้ยไปละเอาเชี่ยบิงไม่สุดโอ้ยเวรกรรม เออบิงยากเหมือนกัน เล่นตัวกับดักยังโหดกว่าเลยเนี่ย แต่ดีกรีความน่ากลัวนี่สุดยอดโอ้โหไม่เจอ กูเจอผู้โชคดีอีกแล้ว ใครอะหลังไวๆ ซับเฮ้ยไม่โดน โอ้ยแม่งก้มหน้าว่ะ ไม่ดีเลย วับแล้วก้มหน้า นี่มันสังคมก้มหน้าชัดๆเฮ้ยใครส่องไฟฉายอ่ะ เฮ้ยส่องไฟฉายกลัว อ๋อวับแล้วสับได้ทีหนึ่งก่อนที่มันจะก้มหน้า โอเค เป็นละเป็นละ ต้องบิงดีๆ ใช้ฝีมืออยู่ สับเอ้ยไม่โดนโอ้โหโชคดีมากโชคดีมาก เฮ้ย สับโดนละมึงเอ้ยโดนไปหนึ่งแผล <laughs> ทีนี้ละ เจ้าต้องโดนอีกหนึ่งแผล ไอ้ปิงนี่วะ ไอ้หมูปิ้งอยู่ไหนวะ มันช่างร้ายเหลือ ทำอะไรครับทำอะไรตรงนี้ฮะ <laughs> ไอ้พวกเนียน ไอ้พวกแนบเนียน เชี่ยโอ้โหวาร์ปไม่สุดวาร์ปไม่สุด วิ่งแม่งวิ่งชนไหลกูเลย ซับไม่โดน อ้าวจ้าเอ๋ได้ละมึง <laughs> ได้ละไงไงมานี่มา นี่ดีกว่าเซอร์จูไปไปตายได้ละ ถึงเวลาตายของนายแล้วล่ะเซอร์จูเอ๋ย อืม time to die time to die time to die <laughs> ฆ่ามัน ฆ่าฆ่าเซอร์จู เซอร์จูทำไมต้องตัวสั่นด้วยอ่ะ อืม ปล่อยไว้ปล่อยไว้ เลี้ยงไว้ก่อน เฮ้ยมันมีคนหนึ่งมีกระเป๋าพยาบาลนี่หว่า ฆ่ามันเกรงว่าจะเสียเวลาแล้วตรงนี้มีเครื่องไฟกูฆ่าเซอร์จูเลยดีกว่า อย่าอยู่เลย ผมเห็นคนเคลื่อนไหว อ่าทำอะไรอะอุ้ย ใครเดินมาจะช่วยเพื่อนใช่ไหมล่ะ อุ้ย จะช่วยเพื่อนใช่ไหมโหแม่งติดตู้ไอสัตว์เอ้ยไม่ดีเลยวับแล้วก้มหน้าเนี่ย เล่นตัวเล่นตัวกับดักดีกว่าโหดกว่า เซอร์จูจะตายแล้วอะ ตายเปล่า ตายเถอะตายเถอะอย่าอยู่เลยเซอร์จู ตายเถอะ <laughs> แทงมันเลยขาแมงมุมลูกพ่อ เฮ้ยแม่ง มันซ่อมไฟมันซ่อมเครื่องไฟได้แล้ว เฮ้ยทำอะไรจะช่วยเพื่อนเหรอไม่ต้องเลยนะ ไม่ต้องมาช่วยเพื่อนเลยพยาบาลวิ่งช้ามากบอกเลย แง่ วาร์ป ทุบมาเป็นไงกูเป็นแล้วกูเป็นแล้ว กูเป็นแล้วมาขึ้นมา อีกหนึ่งศพ เสร็จกู อีกหนึ่งศพเอ้ยที่แขวนอยู่ไหนวะ ไปแขวนที่เดียวกับเซอร์จูเลยแล้วกัน เนาะไปอยู่ที่เดียวกัน all star รวมดารา เซอร์จู of the dead เฮ้ยมันหล่นมันหล่น โหแม่งหลุดว่ะ มันหนีรอดไปจนได้แต่ก็ไม่นานหรอกน้องเอ๋ย <laughs> แน่แน่แน่มี warp กูมี warp เฮ้ย <laughs> อุ้ยไม่โดน โอ้เชี่ยแม่งเหมือนเกนจิเลย ทำไมต้องก้มหน้าด้วยเนี่ยเจ๊ แม่งรอด แม่งรอด เซอร์จูตายไปแล้วโอเค ไอ้ใครอะจัดหาอุ้ยสองคนเลยอุ้ยใครอะอุ้ยไม่โดนไม่โดนสับเร็วไปต้องไกลกว่านี้หน่อย ได้แล้วมึง วาร์ปอุ้ย วาร์ปผ่านไปเลย โอ้ยก้มหน้าแป๊บ อ่ายังอยู่ขอบคุณที่ยังรอกัน เจ้าต้องตายกันให้หมด ไปไหนละไปไหนละ เฮ้ยรอด้วยดิเฮ้ย เราอยากจะฆ่านายซะลึกอ้าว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  จ่าถาปะเนี่ยจ่าถายังสบายดีอยู่คนเดียว เอ๊ะมีสไลด์มีสไลด์ มีสไลด์อุ้ยสองคนว้าววู้ฮู้โดน <laughs> เฮ้ยไปไหนแล้ววะไปไหนแล้ว มันก้มหน้าว่ะแม่งไม่ดีเลยผีพยาบาล สัตว์เอ้ย แต่มันวาร์ปได้ไกลดีนะชอบ แต่ละคนโดนไปคนละหนึ่งแผลละ สบายใจได้ <laughs> เราได้ยินเสียงหายใจของพวกมัน ใครฮีลเราจะเห็นนะครับ วาร์ปไปที่เครื่องไฟแม่งเลยดีกว่า วู้ฮู้ โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย ใช้พลังแล้วเหนื่อย อ้าว อยู่ตรงนี้จริงๆด้วยจ้าเอ ปิงอะเปล่า ปิงอะเปล่า คานแล้วมันคานแล้วไปไปรับตัวสินค้าได้เลย <laughs> มานี่ไอ้ปิงวะเนี่ย เมื่อกี้เอ็งฆ่าใครไว้ คราวนี้มึงตาย มึงฆ่าใคร บังอาจมาฆ่าบอลฟอร์ได้ไง เสร็จกู ส่งแขก อ้าว เอ็มฟัชเชอร์ดีกว่า ท่านหลอดสวัสดีครับท่านหลอด ท่านหลอด <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยงไว้ก่อนเลี้ยงไว้ก่อน แล้วค่อยๆให้มันตายช้าๆนะครับ slowly slowly ผีช่องแอร์ มันซ่อมเครื่องไฟได้แล้วอ่ะ กูละเซ็งเซ็ง สักหน่อยไหมท่านหลอด อีกสักหน่อยไหมท่านหลอดเจ็บไหมล่ะ <laughs> เฮ้ยสไตรเกอร์ซีโร่มันฮิวตัวเอง ไอ้บูปิง เฮ้ยมีคนมาช่วยมันเชี่ยแล้ว ไอ้นี่ไอ้นี่มึง กูเอาไอ้นี่ก่อนเลย โหเอ้ยวาร์ปสั้นไป ต้องทางตรงทางตรงเฮ้ย ซัดโดนละมึงโดนละมึง จ่าถาปะวะจ่าถาปะ ผมว่าจ่าถาลงล่างชัวร์ อ้าวจ้าเอ๋ <laughs> มานี่ ท่านหลอด เอ้ยไม่ใช่ นี่นี่จ่าถานี่ว่ะ จ่าถาเนาะจ่าถาแขวนเลย เย้ <laughs> ปล่อยไว้ปล่อยไว้ จ่าถาวิ่งมาจ้าเอ๋ผมพอดีจ่าคงไม่รู้ว่าที่นี่มันทางตันสินะ <laughs> อืมเอาไปอีกแผล มันอยู่ไหนกัน มันต้องซ่อมเครื่องไฟอีกสองที่นะครับ มันแอบกันดีไว้เฮ้ย ไปละครับอุ้ย โอ้ย ชอบก้มหน้าจริงๆเลย เดี๋ยวไอ้เครื่องนี้มันอ่ะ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  เอ้ย เห็นหัวใครแล้ว ไอ้ท่านหลอด ไอ้ท่านหลอด ไอ้ท่านหลอดหรือไอ้ปิงวะ คายปิง อ้าว เฮ้ย แม่ง มันเปิดทางออกแล้ววะ ก้ม โอ้ย ชอบก้มหน้าจริงๆ หุ้ย ตามมาติดๆ จังหวะที่มันที่เราก้มหน้าเราเสียมากเลยนะเนี่ย มองไม่เห็นเลยอะ ไม่น่าก้มเลยจริงๆ ไอ้ท่านหลอดหนีรอด <laughs> ไอ้ปิงแม่งล่อไว้ให้ อือหือร้ายกาจร้ายกาจ ไอ้พวกนี้มันร้ายกาจจริงๆ ไม่สนใจละ กูไปดักทางออก เอ้า แม่งรอดกันหมดเลย ฟาก เออ ได้สกอร์เท่าไหร่วะเนี่ย สกอร์อย่างน้อยเลย ไอ้ fuck เอ้ย กับ ที เอส เดิม
โอ้ my god
ไอ้พวกนี้มันร้ายกาจ
อืม
ทำไมมีแต่คนสะใจตายคนแรก
ฆ่าเซอร์จูได้คนเดียวเองแม่
วิ่งวิ่งกลับไปหาพี่เบเฉยเลย
ผมคนอีกพี่
มันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจาดจาดหาด้วย
สองคนครับจ่าถาด้วย
จ่าถาด้วยจ่าถาด้วย
จัดหาด้วยที่ว่า เก็บสองเองอ่ะโหอะไรวะ
อุ้ยพี่เบย์โหดนะเล่นอย่างนั้นอ่ะ
โหดยังไงอ่ะ
ไม่วิ่งวิ่งกลับไปโดนฟันเองตอนแรกจะหลุดแล้ว
โอ้ย แหม
วิ่งหันกลับไปโดนเฉยเลย
มีการไล่น้องเฝ้าศพน้องเลยนะพี่เบ
ไม่เล่นแม่งแล้วผีพยาบาลโคตรกากเลยสัตว์เอ้ย
ผมบอกอยู่มันเล่นยากอยู่อะ
คือมันวิ่งเสร็จแล้วแม่งแบบมันก้มหน้า
มันฟันฟันได้ทีเดียวแล้วก้มหน้ามองไม่เห็นอะไรเลย
ไม่ชอบเลยอ่ะ ไม่เอาแล้วไม่เล่นแล้ว
โอเคพี่เบย์ลองเล่นกับดักก็ได้นะ
เล่นกับดักดีกว่า
วางกับดักดักไว้อะเออนั่นแหละ
ผมเห็นแบบ เห็นพี่เบแบบเสื้อลอยได้มาข้างหลังโคตรน่ากลัวเลย
อ่ะ โอเคเอา
ผีพยาบาลน่ากลัวนะ ได้ความน่ากลัว แม่งวาร์ปเร็วมากอ่ะ
เสื้อลอยได้